ผมอยากรีวิวเรื่องไคจูหมายเลขแปดเพราะว่าเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่ทำจากมังงะที่เรียกได้ว่า โอ้โห ดังกระฉ่อนมาก แล้วก็ถูกมาทำเป็นอนิเมะสักทีนะครับผมก็ต้องบอกว่าสตูดิโอทำฉากแอคชั่นออกมาได้ดีมาก
อ่า
แล้วก็คือไม่ผิดหวังเลย แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันดูทำออกมาได้ดี แล้วก็ผมอยากจะแซวนิดนึงว่ามันออกแนวคล้าย ๆ กับวันพันแมนนิดนึง Energy อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันดูคล้าย ๆ กับวันพันแมนอาจจะมีที่แตกต่างกันก็คือตัวของตัวละครหลักไซตามะกับคาฟกาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่า สองคนนี้ผมบอกเลยว่า Energy แม่งเหมือนกันเดะตัวของไซตามะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบ comedy แบบจืดๆ comedy แบบว่าไม่สนใจโลกอะไรประมาณนี้
เออเป็นตลกหน้าตาย
เออตลกหน้าตายแต่ของคาฟกานี่คือตลกแบบซุ่มซ่ามอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งที่มัน energy มันคล้ายกันของสองเรื่องนี้ก็คือ มันมีตัวของเรโน่ครับผมกับเจนอสซึ่งเรโน่อะผมรู้สึกเหมือนแบบเอ้ยเชื่อเจนอสชัดๆเลยอ่ะเจนอสแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่แบบบุคลิกทรงผมอะไรอย่างเงี้ยบุคลิก
อ๋อ
energy การแบบเอ้ยการบทบทของเขาอะที่ไปเจอนู่นนั่นนี่อะมันเหมือนกับเจนอสเลยอ่ะเออก็คือแบบว่าเวลาจะไปต่อสู้ทีอ่ะก็คือเรโน่นี่ก็คือไปก่อน เป็นตัวที่ทุกคนอ่ะมองว่าเก่งดาวรุ่งพุ่งแรง และสุดท้ายสู้ไปสู้มานั่นแหละสาหัส <laughs> และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีชายคนหนึ่งเนี่ยโผล่มาเก็บงานให้เสมอ แล้วคนคนนั้นเนี่ยก็คือไม่มีใครรู้เลยว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน ก็คือทุกคนเนี่ยดูถูกมันว่าเฮ้ยเนี่ยไอเดียแบบไม่ได้เรื่องแบบพลังปลดปล่อยออกมาแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำอะไรวันนี้แต่สุดท้ายมาต่อยทีเนี่ยก็คือแบบว่าสัตว์ประหลาดก็คือแตกเลยอ่ะแล้วก็ชอบฉากหนึ่งที่เหมือนกับวันพันแมนมากก็คืออ่าฉากต่อยอุกกาบาตเป็นฉากโชว์พลังที่พูดเรียกว่า
เออ อืม เออ
signature ของหลายๆอนิเมะเนี่ยเอามาใช้กันอย่างวันพีซก็มีโซโลรอบหนึ่งนารูโตะก็มีอ่าซาสึเกะรอบหนึ่งแล้วก็วันพันแมนก็มีไซตามะรอบหนึ่งเออแล้วรอบนี้ก็มาตัวของคาฟก้าเปิดตัวสักทีครับผมคนที่ทำลายอุกกาบาตไคจู
อ่า อ่า
โดดพุ่งใส่แบบโคตรเท่อะแต่ว่าก็มีหลายเรื่องครับที่แบบเออก็หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกผิดหวัง ซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่ผิดหวังนะก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งคนที่ผิดหวังแล้วก็มีคนทั้งที่ ก็เฉยๆอ่ะก็คือเรื่องของตัวละครที่อาจจะดูแปลกๆตาไปนิดนึงเออแต่ก็ถือว่าซีซั่นแรกก็ทำออกมาได้ดีครับผม